อ่ามาแล้วนะคะ คนชิม <laughs> ก็ จะมาบอกว่าในเนี้ย เปิดเร็ว <laughs>
นี่คือ
อันนี้คือผักต้ม และอันนี้นี่โหมันน่ากินมากเลยอะแต่มันไม่รู้ว่าอร่อยปะวะ มันมีส่วน <laughs> ต้องกินนะห้ามขำ
อ่ะมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมมันมี เดี๋ยวก่อนกลับกล้องไม่ได้ ส่วนผสมมันมี อะไรวะ มีข้าว มีไก่ มีน่องไก่
เธอไม่ทิ้งก้านบรอกโคลี่เหรอ เนี่ย
มันกินได้ แล้ว <laughs> แล้วก็มีอะไรวะ มีส่วนผสมมันมีน่องไก่ มีเผือก มันได้ประโยชน์มากเลยนะ มีเห็ดหอม มีเห็ดนางฟ้า มีข้าวโพด มีลูกเดือย มีแครอท นี่ เออ เปิดไว้ มีแครอท แล้วก็มีสับปะรด มันได้ประโยชน์มากเลยนะ <laughs> ถ้ากิน
เราดูจากวิธีหั่นของคนแบบเออไม่ได้ไม่ได้
นั่นแหละ
เห็ดไม่ได้กินแล้วเธอ
เฮ้ย
เธอดูเธอหั่นเห็ดดิ
เสียงดัง มีคนวิจารณ์อ่ะ
เธอดูสิเห็ดเขาไม่ได้หั่นแบบนี้
เขาหั่นแบบนี้แหละ หั่นครึ่งนึงไง
ถ้าหั่นแบบนี้มันต้องต้มแล้วเธอ
เราไม่ได้หั่น
มันต้องเป็นแบบเส้นๆดิ
ไม่เอา เราต้องใส่อย่างนี้เราใส่เป็นชิ้น
อ่า อะไรอีกนี่อะไรเนี่ยสับปะรดเหรอ
เออ หูย อัดนะยาวมาก เออ สับปะรด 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 ลูกเดือย ข้าวโพด เผือก เอามาจากสลัดบาร์ <laughs> ไปตักมา
จริงเหรอ
<laughs> ทุกอย่างไม่ใช้มีด ใช้กรรไกรตัดหมดเลย ไปแล้ว <laughs> ไม่เคยทำนี่หว่า เอ้ย แต่ว่าผักเขามีอยู่แล้ว ไปแล้ว วิธีการทำหมอของเราก็คือ เราเอาเอา
แล้วก็โยนโยนใส่
เอาน่องไก่ไปหมัก แล้วเราก็
ข้าวสุกปะเนี่ย
เราก็หมัก ไม่รู้ว่ะ เออ แล้วก็หมักหมัก หมักใช่ป่ะ แล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็หุงข้าว ไม่ใช่ เราก็ล้างผัก เออ แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างปรุงลงไปในหม้อข้าว แล้วเราก็เอาไก่ที่แช่ไว้ ไป เวฟก่อนแป๊บนึงให้มันสุกเพื่อที่มันจะได้ไม่คาว นี่สุกนิดนึง แล้วก็เอาลงไปหม้อ แล้วก็ปิด แค่เนี้ยกินแหละ
แล้ว
บ๊ายบาย ฮะ
ฮะ
<laughs> ประยุกต์เอาอะแดปจากคนอื่นไปแล้ว บ๊ายบาย นี่